ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ Finland ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล ฤดูกาล และวันเวลา เก็บเห็ดเข้าป่าอย่างสุขใจ เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส ตก
สวัสดีค่ะ
ปลารักในการผจญภัย
มาจ้าถึงป่าแล้วค่ะทำไมถึงบอกว่าถึงป่าแล้วค่ะ
เข้าป่าเข้าใจ
เราต่อจากคลิปที่แล้วเด้อพี่ๆน้องๆจ๋า
ยายเข้าใจไออุ่น
มากับอากาศหนาวอีกเหมือนเดิม มารุ้นด้วยกันเด้อค่ะว่าเราจะได้เห็ดไหม เพราะว่าช่วงนี้คนเก็บเยอะพี่น้องจ๋าเห็นแบบนี้ค่ะ ถ้ารออีกสองอาทิตย์โอ้โหเขาจะงามมากเลยจ้ะ เขาจะดอกใหญ่มากเมื่อปีที่แล้วยายสนมาช้าเนาะค่ะ ดอกเขาจะใหญ่ ขาอวบๆเลยจ้ะ เนี่ย อันนี้ขนาดเรามาก่อนเวลาเด้อค่ะเด้อ ก่อนเวลายังไง เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วยายสนมาช้าประมาณสองอาทิตย์อะดอกเขาจะใหญ่
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
ดอกแข็งๆดอกเป็นดอกกุหลาบเลย
และหลงรัก
อุ๊ย
เรื่องราวผจญภัย
ฮักพี่น้อง เนี่ย ดอกเขาสวยมากเป็นดอกกุหลาบเลยจ้ะ
ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ เข้าป่าเข้าใจ
ยายสนมาเร็วไปหน่อยนึงอีกสองอาทิตย์มานี่โอ้โห
หลงรักกลิ่นอายฟินแล
งามจ้ะ
นด์
ขาแข็งๆวันนี้อากาศหนาว
ดินแด น
เนี่ยอันนั้นค่อยมาเอาทีหลังเนาะค่ะเนาะ
ที่อบอุ่นงดงาม
น่ะเต็มไปหมด
Finland
เห็ดป่านี่จะดอกสวยค่ะ
ดินแดนแห่งรักงดงาม
เห็ดป่านี่เป็นคลิปยอดนิยมของ ในช่องยายสนเมื่อปีที่แล้วด้วยค่ะ เพราะว่าเขาดอกใหญ่มากเข้าไปดูได้ค่ะพี่น้องจ๋า มันจะเป็นไอ้ หญ้ามอสเขาจะหนาเขาจะสูงค่ะ เขายังไม่โผล่แต่เขาขึ้นมาแล้วค่ะ แต่เขายังไม่โผล่ พ้นจากพวกหญ้ามอสค่ะ เดี๋ยวรออีกสองอาทิตย์ยายสนจะมาใหม่อีกรอบนึง เดี๋ยวไปเดินดูบนเนินก่อนนะคะ เนี่ยพวกมอสขอโทษขออภัยด้วยค่ะ เนี่ยพวกมอสเขาจะสูงมาก แล้วทีนี้เขาจะอยู่ใต้มอสอยู่เขายังไม่โผล่ สวยงามค่ะ เจอแล้วค่ะ เจอเห็ดแล้วค่ะ ป่านนี้คนก็เดินเยอะเต็มไปหมดแต่อาศัยจำที่ได้เนาะพี่น้อง ยายจำที่ได้ นู่นนะคะ เดินเร็วไม่ได้เด้อพี่น้องเด้อ กล้องมันจะสาย คลิปนี้ก็อีกเหมือนเดิม เรื่องเก่าเล่าใหม่ เอาแต่ดอกใหญ่ๆไปกินก่อนนะจ๊ะ เก็บดอกเล็กไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่า คนที่นี่เขาดูเราอยู่ อืมเดี๋ยวเขาจะหาว่าเรา เก็บแบบ อือหือ แบบ ไม่เหลือไว้ให้เขาเลยอะไรอย่างกันนี่นะคะ เราก็เอาแต่ดอกใหญ่ๆไปกิน ดอกเล็กก็เหลือให้เขามั่ง เพราะว่าเห็ดเยอะ ยายเก็บไปยายก็ทั้งแช่ฟิตพี่น้องเอ้ย เสียดายว่าจะไปขายก็ ในทีวีก็บอกภาคเหนือหิมะจะตกแล้วกลัวมันมาภาคกลางเร็ว ยายก็เลยทำแห้งไว้กินมั่ง มันจะได้ไม่เกะกะตู้เย็นเนาะค่ะ ทำแห้งมันจะทำยากค่ะพี่ๆน้องๆจ๋าเพราะว่าอากาศมันชื้นยายสนผึ่งไว้ที่ระเบียงบ้านมันก็พอมันหมาดแล้วนะคะ ทีนี้ยายสนก็เอาไว้ไป อุ้ยพี่น้อง ป่านู่นพี่น้องจ๋า ซาบราบไปเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย พูดเรื่องทำเห็ดแห้งยังไม่จบพี่น้อง เพราะว่าเราเอาไปไว้บนหลังเตาผิงค่ะ ให้มันแห้ง มันจะได้ไม่เกะกะตู้เย็นเรา นู่นน่ะซาบราบไปเลยพี่น้องจ๋า อุ้ย นู่นข้างหน้านู่นก็อีกดอนใหญ่ เดินเร็วไม่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ไม่ว่ากันเด้อพี่น้อง ยายทำไมไม่เร็วๆ เร็วไม่ได้ กล้องมันจะเร็วไปด้วย ฮะมันโผล่จากมดไม่มดก็มีพี่น้องจ๋า อ้วอบอวบอีกเหมือนเดิม ป่าไหนมดหนาเห็ดก็ ดอกใหญ่ลอยเข้ามาเก็บไปแล้วค่ะพี่น้องจ๋านู่น ลอยมีคนเข้ามาล่วงหน้าเราอยู่ว้าวพี่น้อง นู่นอีกดอนหนึ่งเห็นไหมคะ มาเด้อมาเด้อ หมานคือเกา ใครจะมาช่วย โอ้น่ะโอ้ยดูข้างล่างกอเขาเด้อพี่น้อง น้อยๆก็ยังเหลือ เอาดอกนี้ดอกเดียวเนาะ ดอกนั้นจงไว้ มันหนาวฮักเปาะๆเลยพี่น้องเอ้ย ข้างหลังนั่นกระจะกระจายดอกสองดอก ไปเอาฝูงใหญ่นี่ก่อนจะเน่าทิ้ง อุ้ยบางส่วนก็เน่าไปแล้วพี่น้อง อันนี้ที่เขาใบเขาตูมขึ้นข้างบนเนี่ย เขาแก่เต็มที่แล้วเด้อเขาไม่มีที่จะไป นี่ดูอันนี้ โอ้ยจกเอาพี่น้อง ได้ไหม ทั้งจกทั้งงัดเลยเอ้า กำเดียว จุ่มบุ้มเลยพี่น้อง วางไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยตัดขา หันมาทางหลังรอยกอนู่นเละตุ้มเป๊ะไปแล้วจ้ะ เอาดอกนี่จ้ะ เละนี่เดี๋ยวปิดกล้องเดี๋ยวยายจะแยกสาขาให้เขาให้เขาไปงอกที่ใหม่ ยายตัดรากเข้าไว้ตรงนี้เขาจะได้อยู่ที่เดิมอีก จกเอาในนี่ก่อน มาเด้อค่ะจะมาจกน้ำกันพี่น้อง อืม อุ้ยอุ้ย เอาได้ไหมนะ อัน ต้นบลูเบอรี่มันขวางอยู่เลยเอายาก ป่านี่แหละค่ะป่าที่ว่ายายมาตื่นหมีกับเพื่อนน่ะ มันกระโดดตะคุบนกบนต้น อยู่ตรงไอ้เงาไม้นกปิ้วเห็นแต่หมี คึบบ่ละโอ้ย ขวัญหายใจฝ่อเอากระดิ่งมาด้วยเด้อบัดนี้พี่น้องแยกจาก ตั้งแต่คลิปที่แล้วแยกทางของคุณตามา ใส่กระดิ่งแฝดมาด้วยอยู่ ป่าก็สวยสวยพี่น้องมันเป็น หญ้ามอสกำลังเขียวเขียวกับต้นเบอร์รี่ ยายก็จะมองไปสาดสายตาไปด้วยรอบๆจ้ะ นั่นแหละค่ะถึงบอกว่าเวลาเรามาเดินน่ะ เห็นรอยคนอื่นเดินเขาก็ไม่เห็นเห็ดแม้แต่เราก็ยังพลาดเหมือนกันเนาะค่ะเนาะนู่น ซาบราบไปหมดพี่น้อง เต็มไปเลยว้าว เป็นป่าเป็นดงเป็นดอนไปอยู่พี่น้องจ้ะ นู่นนะคะ ดงเห็ดทั้งนั้นซาบราบไปเลย โอ้โหพี่น้อง นี่แหละค่ะถึงบอกว่าสาดสายสายตามา เต็มไปเลยค่ะ นู้นเป็นดงเป็นดอนไปเลยพี่น้อง สีมันก็แตกต่างคือว่านั่นแหละ เห็นไหมคะเต็มไปหมด มีแต่เห็ดจ้ะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ มาเก็บด้วยกันจ้ะ โอ้โหหมานอีกแล้วยายหมานอีกแล้วจ้ะ มาค่ะเดี๋ยวเก็บด้วยกัน เยอะแยะไปหมดนะพี่น้อง หนาว เมื่อกี้พักแป๊บหนึ่งพักกินน้ำเลยหนาวพี่น้อง เอาเฉพาะดอกที่กินได้เด้อพี่น้องเด้อ ดอกที่ว่า ตะกึดเอาเนาะพี่น้อง จะได้ไม่ต้องได้ลากเข้าไปดินมันร่วง วันนี้หนาวจนไม่แจ้วเลยพี่น้องเอ๋ย แม่ เงียบหูดีไหมพี่น้อง <laughs> ก็หนาววันนี้ ดินเย็นจ้อยเลยเป็นพี่น้องเอ๋ย ขนาดใส่ถุงเท้ามา สองชั้นแล้วเด้นี่ ยุดเฉยๆดอกถ้าเดินก็โอเคอยู่ พอยุดหรอป่าเป็นอื่นเลยพี่น้องเอ้ย ไม่เอาเกี้ยงคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวคนมาทีหลังเขาเจ๊ ให้ตามตูดพี่น้องให้ก็คือดุนั่นแหละ แค่เขาดูคลิปเองเห็นเก็บดอกน้อยนี่เขาก็ให้เองแล้วพี่น้อง เลยจะเอาแต่ดอกพอ นางๆไปเด้อพี่น้องเด้อ ไหนๆก็ได้เข้ามาแล้วเนาะ นะอย่างคัดนี่ก็ไว้ก่อน ไปเอาอันใหญ่ๆ เห็ดเยอะไปหมดค่ะ จะเอาดอกโตๆไปกินก่อนเด้อค่อยมาเอาทีหลัง เก็บได้หลายรอบอยู่คนอื่นมาเห็นก็ให้เขาเอาเขาเอาไปพี่น้อง อย่ากินแต่คนเดียวหลายเนี่ย เห็ดเมาแบบนี้นั่นแหละถึงไม่ให้คุณตามาด้วย คุณตามาแล้วก็คั่วแบบนี้ไป แล้วที่นี่ตอนไปเลือกเราต้องระวังให้มากที่สุดไงคะ อันนี้ก็เอาออกจากสองดอกสามดอก ถ้าฤดูหนาวมาแล้วเป็นอย่างกันนี่แหละค่ะมันมืดบ้านมันมืด กล้องมันจะเปลี่ยนสีของเขาเอาเองเด้อวูบวาบวูบวาบ ขอโทษขออภัยจ้ะ อุ้ยหันไปทางโน้นจักหน่อยพี่น้อง เต็มไปหมดนู่น บ้า ไอ้หลายไป ทำไมไม่ไปงอกแถว บ้านพี่น้องเด้อเนาะพี่น้องเนาะ บ้า ไปงอกแถวดงอีจานนะ หนองหัวแรดเสืองสากพี่น้องหนองบุญมาก ทุกหมู่บ้านเลยไปงอกเถอะ ให้พี่น้องได้เก็บมันๆเนาะพี่น้องเนาะ ยายอยู่เสริงสางกับหนองหัวแรดหนองบุญมากเด้อพี่น้องเด้อ เคยได้ยินไหมขากน้องกี่น่ะ โชคชัยเดชอุดม เลี้ยวขวาเสริงสางจ้ะ ก่อนจะถึงหนองกี่หนองบุญมากจ้ะ ยายทำไมถึงบอกว่าสองบ้านยายอยู่สองบ้านเด้อ ตอนแรกอยู่กับพี่ชายอำเภอเสริงสางจ้ะ พี่ชายมีอู่ซ่อมก็เลย ได้ยายได้แยกสาขาไปอยู่หนองบุญมาก พอดีสามีรถชนเสียชีวิตยายก็เลย นี่แหละค่ะตกไหลเลยพี่น้องเอ้ย ตกไหลเลยพี่น้อง ได้มาอยู่นี่ ลูกหลานก็อยู่เฮลซิงกิเต็มอยู่ไม่เหงาดอกพี่น้อง หมู่บ้านยายก็มีคนไทยอยู่ด้วยกัน สี่ห้าหกคนอยู่ค่ะ ยายอยู่เป็นตำบล แล้วก็อยู่ใกล้กันด้วยนะ แล้วก็คนเสิงสางบ้านเดียวกันอยู่ด้วยกันด้วยค่ะพี่น้องนี่แหละมีอะไรก็อาศัยกัน อยู่ใกล้กันอยู่ เดินไปหากันก็ได้ไม่ ประมาณกิโลกว่าๆอันนึง <laughs> อันนึงอยู่จะห้าร้อยเมตรสองหลังห้าร้อยเมตร สามสี่หลังเนี่ยอยู่หย่อมเดียวกันเลยพี่น้องยายมีเพื่อนอยู่ ไปเร็วไม่ได้เด้อมันเป็นดอนไม่ได้พักหนักหรอกพี่น้อง คุบเข่า คุบเข่าเก็บเอาทีนี้มันจะไปเร็วก็ไม่ได้ ก้มเก็บไม่ไหวดอกพี่น้องรุ่นนี้แล้ว รุ่นหัวเข่าเสื่อมพี่น้อง <laughs> รุ่นอีกปีสองปีก็ได้ค่าหมากพี่น้อง ก็ได้ค่าหมากพาผู้บ้านเองแล้วพี่น้องเอ้ย มาเด้อชมคลิป คนเฒ่าเก็บเห็ด เห็นว่ายังกันนี่นะพี่น้องเอ้ยอย่างขยันดอกนะ ขยันจนเดี่ยงพี่น้อง ขยันหลายจนเดี่ยง ผัวสั่งห้ามแล้วพี่น้องเอ้ย คุณตาสั่งห้ามแล้ว อ้าวตาโทรเข่าพี่น้องปิดกล้องแป๊บนึง เดี๋ยวยายจะไปต่ออีกที่ด้วยค่ะเดี๋ยวเทอันนี้ให้คุณตากลับบ้านเดี๋ยวคลิปนี้เรา นี่แหละค่ะก็ได้ ได้เห็ดอยู่ค่ะคลิปนี้นะคะเนาะ แต่ยายจะเทให้คุณตา เอากลับบ้านแล้วคุณยายก็จะแยก ไปอีกป่าหนึ่งเดี๋ยวข้ามฝั่งถนนไปฝั่งนู้น อันนี้จะให้คุณตา ใส่รถให้คุณตาเอาไว้ เดี๋ยวเราไปต่อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า นี่แหละค่ะ ได้แล้วค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋าคลิปนี้เราก็ขอจบคลิปกันแค่นี้เด้อแต่ว่ายายสนยังจะไม่กลับบ้านค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปหน้าด้วยเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะว่าเราจะได้เห็ดไหมเดี๋ยวไปกับยายสนค่ะ เดี๋ยวยายสนจะเดินไปอีกฝั่งฟากถนนอีกฝั่งนู้นค่ะ พี่ๆน้องๆคลิปนี้เราก็จะให้คุณตาเอาเห็ดกลับบ้านก่อน ดูแลสุขภาพกันเด้อพี่ๆน้องๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เฮ้ยปลาไก่กินเลย หนาวค่ะพี่น้องจ๋า